เจริญสุขสวัสดี ธรรมะก่อนนอน วันนี้ธรรมภาพ ก็จะได้มา บรรยาย ธรรมะ พระธรรมอันเป็นธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เกี่ยวกับความสุข ชีวิตทำยังไงให้มีความสุข ชีวิตทำยังไงให้ หลุดพ้น จากบ่วงทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพก็จะได้มา อธิบายขยายความ อันเป็นคำสั่งสอนของพระองค์ หรือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นเอง ความสุขที่เป็นสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ย ปรารถนา เป็นสิ่งที่ทุกคนแสวงหา แต่ที่ ความจริงของสุขนั้นน่ะ เราสามารถ ทำให้เกิดขึ้นได้ ทันทีทันใดนั่นเอง ก็คือในจิตใจนี้เอง เมื่อได้เมื่อได้โยมมีศรัทธา มีเมตตา มีคุณธรรมมีไมตรีธรรม มี ความสดชื่นความเบิกบาน ความผ่องใสในจิตในใจเนี่ยความสุขก็เกิดขึ้นใน ใจเมื่อนั้น ทันทีทันใดนั่นเอง โดยเฉพาะวันนี้ โดยเฉพาะถ้าวันนี้นะเป็นวันเกิดของเราทุกคน ถ้านึกถึงวันที่เป็นวันเริ่มต้นของชีวิต เป็นเรื่องในในอดีต ที่เรา เพียงนึกถึงเนี่ย ซึ่งผ่านมานานหลายปี ย้อนหลังเนี่ย ก็ไปทำอะไรไม่ได้นะ แต่ถ้ารู้หลักที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านทรงสั่งสอน ไว้เนี่ย วันเกิดจะมีความหมายที่ปฏิบัติได้ ทันทีทันใด คือทำให้เกิดเมตตา เกิดศรัทธาเกิดความร่าเริงความแจ่มใส สดชื่นเบิกบานนะนะโยม เกิดความแจ่มใสแล้วก็เกิดความอิ่มใจปิตินะความสุขใจเนี่ย เป็นต้นเห็นมันเกิดขึ้นในใจเฮานะ ก็บอกสั้นๆว่าพูดสั้นๆว่าทำกุศลให้เกิดขึ้นนั่นเอง ก็สมชื่อว่า เป็นวันเกิด คือได้ทำให้กุศลธรรมเกิดขึ้น ซึ่งเป็นความเกิดที่ดีที่สุด นะ ในใจของเรา สมตามที่พระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสไว้เนี่ยคือการเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรม ที่จริงนั้นน่ะเราเกิดกันอยู่ ขณะนะเกิดขึ้นอยู่ขณะ ทั้งกายและทางใจ โดยเฉพาะทางใจเนี่ย มีทั้งเกิดร้าย และเกิดดี การเกิดร้ายเช่นนี้เนี่ย เกิดความก็คือเกิดความโกรธเอ้ย เอ่อเป็นแต่ช่างสินะ ความโกรธโมโหโทโสเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นกับใจของเราเนี่ย เกิดความ กลุ้มอย่างเงี้ย เกิดความขุ่นมัว ในเกิดความทุกข์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายเนี่ยมันเป็นทุกข์เป็นหมด เกิดความเศร้าโศกเสียใจ อย่างนี้ไม่ดีแน่นอนเลยใช่ไหม อย่าให้เกิดเลยพยายามบังคับใจพยายามบังคับ จิตใจของเราเนี่ย ให้คิดแต่สิ่งดีๆวันนี้เป็นวันเกิดของเราสินะเป็นวันมงคลในชีวิต เพราะฉะนั้นก็เอาวัน เริ่มต้นที่จะเกิดสิ่งดีที่สุดเนี่ย ให้ในตัวของเราเนี่ย ให้ คิดแต่สิ่ง ดีๆให้ประสบพบเจอ แล้วนำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติ ไปประพฤติอย่างเงี้ย ให้เป็นวันเริ่มต้นที่จะเกิดสิ่งที่ดี ให้เกิดกุศล อย่างที่ว่าว่าแล้วเนี่ย เช่นเกิดปิติ เกิดความสุข เกิดความสดชื่นเบิกบานใจโอ้ โอ้มันสบายเว้ยสินะ ทำจิตใจให้ผ่องใสทำจิตใจให้ร่าเริงให้เบิกบาน เกิดศรัทธา เกิดสติเกิดเมตตา มุทิตา เกิดสมาธิเกิดความขยันเกิดปัญญาอย่างเงี้ย ที่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย จะทำให้ จะให้สมกับความ เป็นวันดีของเรา ที่เรียกว่าวันเกิดนั่นเอง เป็นนั้นว่าวันเกิดเป็นวันมงคลชีวิตนะ ก็คือเป็นวันที่เกิดขึ้นของกุศลธรรม พอกุศลธรรมเกิดขึ้นแล้วเนี่ยกลายเป็นการฉลองวัน เกิดที่สมควรค่า ยิ่ง แท้จริงอย่างที่พระบอกว่า ควรทำกุศลให้ถึงพร้อม ให้เกิดขึ้น เพราะว่ากุศล ธรรมเนี่ยนำมาซึ่งความสุข ความเจริญ ความงอกงามไพบูลย์ใช่ไหมโยม ปฏิบัติถูกมีแต่สุข ทุกข์ไม่มี แม่นบ่ คนเราเกิดมาย่อมปรารถนาความสุข บางทีเราไปถึงไปนึกถึงพระพุทธภาษิต มีคำหนึ่ง ข้อความเป็นทำนองหลักการหรือคำสอน เบื้องต้นนั้นว่า ชาติปิทุกขา การเกิดเป็นทุกข์ โยมก็ คงนึกว่าอ้าว ในการเกิดนี่มันเป็นทุกข์เด้นี่ แล้วนี้จะ จะ ชีวิตจะทำอย่างไร ให้เกิดเป็นสุขไม่หมดละ ก็จะ ขัดกับพุทธพจน์ไปสิ ขอให้เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ย การเกิดเป็นทุกข์การเกิดเป็นทุกข์นั้นน่ะ พระองค์ตรัสถาม ธรรมชาติที่เรียกว่าสภาวะเด้ คือตามสภาวะ ของสังขารหมายความว่าการเกิดเนี่ย นี้ก็ตกอยู่ใต้กฎธรรมชาตินั่นเอง กฎธรรมชาติก็คือความ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตาเมโมโยม ซึ่ง สอนให้รู้ว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ตามกาลตามเวลา มีการเปลี่ยนแปลง คงอยู่ ในสภาพเดิมไม่ได้ยังสีแล้วนี่โอ้ ยังหนุ่มยังแน่นยังสาวยังสวย อีกไม่นานร่างกายแล้วก็ ไปตามกาลตามเวลาเหี่ยวแห้ง แตกสลายในสุด ทรัพย์สินเงินทองมากมาย ที่เรามีที่เรา สะสมไว้นี่ก็เป็นเพียงแต่ ใช้ อยู่บน โลกมนุษย์แค่นั้น โลกหน้านั้นต้องใช้กับบุญกับบาปเท่านั้น ธรรมดาของมันมันเป็นอย่างนั้นเอง แต่ทุกข์ในธรรมชาติที่สภาวะนั้น ก็ยังไม่ใช่ ทุกข์ในใจของเรา จะเป็นทุกข์แก่เรา หรือไม่ก็อยู่ที่เราปฏิบัติ ตนปฏิบัติตัวของเราเนี่ย ถูกหรือผิดนะ ท่านเพียงแต่บอกให้รู้ว่าธรรมชาติของมันเป็นอย่างนี้มันเป็นเช่นนี้มันเป็นอย่างนี้ถึงเป็นอย่างนี้ เป็นความจริงอยู่อย่างนั้น ถึงเป็นเช่นนั้น เรื่องของธรรมชาติเนี่ยของสังขารเนี่ย ก็เป็นไปตามพระไตรลักษณ์ใช่ไหม มีความเปลี่ยนแปลงเป็นต้นอันไม่มี ใครจะไปเถียงได้ ไปต่อกรได้ เพราะว่าสังขารทั้งหลายเนี่ย เกิดขึ้น ใช่ไหมแล้วก็ตั้งอยู่ ดับไป ไม่ จีรังยั่งยืนไม่เที่ยงแท้แน่นอน เปลี่ยนแปลงไปตามกาลตามเวลา ถ้าเราปฏิบัติไม่ถูก ความทุกข์ในธรรมชาตินั้น ก็กลายมาเป็นทุกข์ในตัวเรา คนเราก็กลายเป็น ทุกข์ ไม่มีใครอยากเจอคำว่าทุกข์ เพราะว่าการปฏิบัติไม่ ถูกต่อธรรมชาติเนี่ย แต่